สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการถ่ายโอนประวัติการแชทของ line เวอร์ชัน สิบสองจุดสิบจุดหนึ่ง ขึ้นไป ซึ่งสามารถถ่ายโอนประวัติการแชททั้งข้อความรูปภาพและวีดีโอ สิบสี่ วันย้อนหลังด้วยการสแกน คิว อาร์ Code แบบง่ายๆมาฝากครับ ซึ่งวิธีการนี้มันจะเป็นข้อดีสำหรับการถ่ายโอนประวัติการแชทของ line ข้ามแพลตฟอร์มเช่นจาก Android ไป iOS หรือจาก iOS ไป Android และจากรุ่นอื่นๆไป Huawei HMS Phone เพราะว่า Huawei HMS Phone ตอนนี้ยังไม่สามารถสำรองข้อมูลประวัติการแชทลงในบัญชี Google ได้ครับย้ำนะครับว่าวิธีการนี้จะถ่ายโอนประวัติการแชท สิบสี่ วันย้อนหลังให้เท่านั้น โดยตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตถ่ายโอนประวัติการแชทจากรุ่นอื่นไป Huawei Nova วาย เจ็ดสิบ เครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับรุ่นเก่านี้ให้อัปเดต line เป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดสิบจุดหนึ่ง ก่อนนะครับ หรือ iOS ก็จะเป็น line เวอร์ชันประมาณ สิบสองจุดสิบจุดศูนย์ ถ้าเป็นเครื่องที่มี Play Store หรือ App Store ก็ให้เข้าไปอัปเดตกันได้เลยนะครับ ตามตัวอย่างนี้เครื่องเก่าเป็น Huawei HMS Phone ให้ไปดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ได้จากเว็บไซต์อื่นๆได้เลยครับ เพราะว่าณวันที่อัดคลิปตอนนี้ line ใน App Gallery ยังเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดเก้าจุดสอง อยู่ ยังไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ที่ว่านี้ แต่ในอนาคตก็จะมีการอัปเดตมาให้ครับ สามารถดาวน์โหลด line เวอร์ชัน สิบสองจุดสิบจุดหนึ่ง มาลงทับ line ที่มีอยู่ในตัวเครื่องได้เลยนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ เอ พี เค Combo ได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปที่อ่า เบราว์เซอร์ แล้วเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า line อันนี้เป็นเครื่องเก่านะครับ line เอ พี เค Combo นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ ก็ line ตัวเต็มมันจริงๆเนี่ย สิบสองจุดสิบจุดหนึ่ง เนี่ย ก็จะขนาดประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมก ถ้าไม่ใช่ขนาดนี้ line อาจจะเด้งได้นะครับ ถ้าลงทับไปเนาะ อ่า ให้เราแตะดาวน์โหลดเลยนะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนมี Play Store หรือถ้าเป็น iOS มี App Store อยู่นะครับ ก็ให้เข้าไปอัปเดตได้เลยนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ว่านี้เนาะ อันนี้เนื่องจากเคยดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการแตะเพื่อติดตั้งเลย ถ้าเป็นรุ่นที่มี Play Store หรือ App Store นะครับ ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เข้าไปที่ Store ของตัวเองแล้วก็ทำการอัปเดตได้เลยครับ แต่เครื่องนี้มันเป็นเครื่อง Huawei HMS Phone นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ที่เป็นตัว เอ พี เค Combo นะครับ ที่แนะนำที่จริงก็มีหลายเว็บไซต์นะครับ แต่เว็บไซต์ที่ชัวร์ที่สุดก็จะเป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็แตะเปิดไปเลย อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค อ่ะ ต่อมานะครับสำหรับเครื่องใหม่นั่นก็คือ Huawei Nova วาย เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลย ซึ่งรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ ถ้าจะ ติดตั้ง line นะครับ ก่อนทำการติดตั้ง line เนี่ย ให้เข้าไปที่ App Gallery ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Lighthouse ก่อนนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนแล้วก็การแชร์ location แอป Lighthouse นะครับ รองรับสำหรับรุ่นที่รองรับเท่านั้นนะครับ ก็ผมก็ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ว่ารุ่นไหนที่รองรับนะครับ แล้วก็ ให้เราทำการกดติดตั้งเลย เพราะไม่งั้นเนี่ย line จะ ไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็แชร์ location ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นจะต้องติดตั้งแอป Lighthouse ก่อน line เสมอ แล้วให้กดเปิดจากตรงนี้เท่านั้นนะครับ อย่ากดออกนะ ให้กดเปิดจากตรงนี้เท่านั้น เสร็จแล้วเนี่ย ให้กดอนุญาตตลอดเวลา เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปดาวน์โหลด line นะครับ เข้าไปแบบเดียวกันกับเครื่องเก่าได้เลย ถ้าเป็น Huawei เอช สิบ เอส โฟร์ นะครับ เพราะว่าถ้ากดรับจากตรงเนี้ย มันก็ยังเป็นเวอร์ชันเดี๋ยวให้ดูนะครับ สิบสองจุดเก้าจุดสอง อยู่ณวันที่อัดคลิป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิม เข้าไปที่เบราว์เซอร์ แล้วก็เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์หาคำว่า เอ่อ line เอ พี เค Combo นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเหมือนกันเลย แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็แตะดาวน์โหลดเลยครับ โอเค เดี๋ยวรอทำการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราแตะเพื่อทำการติดตั้งได้เลยครับ ถ้าเป็นเครื่องเก่านี้นะครับ ให้เข้า line ไปเลย แล้วก็ไปที่การตั้งค่าด้านบนครับ แล้วก็ไปที่ คิว อาร์ Code สำหรับ โอนย้ายบัญชีแบบง่าย จะอยู่ได้ประมาณ สิบสี่ วินะครับ เสร็จแล้วให้เข้าสู่ระบบเลย แล้วก็เลือกเข้าสู่ระบบด้วย คิว อาร์ Code ครับ อ่า แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code กดอนุญาต นะครับ อนุญาตไปเลย เสร็จแล้วก็ เอาขึ้นมาสแกนเลยนะครับ อ่า สแกนเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการยืนยันที่เครื่องเก่า ครับ ติ๊ก ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ โอเค เข้าสู่ระบบเครื่องใหม่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะเรียกคืนประวัติการแชทได้นะครับ กดภายหลังไปเลย ที่เป็น อ่า เราสำรองไว้นะครับ ในบัญชีของ Google นี่มันจะไม่ได้นะครับ อ่า กดภายหลังไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแชทกันก่อน มาไหม อ่ามา ถ้าบางทีเนี่ยมันยังไม่ขึ้นมาให้นะครับ ก็รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ หรือทำการเคลียร์ line ใหม่เปิดใหม่ เข้าใหม่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวไปดูประวัติการแชทของผมก่อนนะครับ โอเค ได้ตามปกตินะ ทั้งที่เป็นตัวรูปภาพวิดีโอข้อความอะไรต่างมาให้หมดเลยนะครับ ย้อนหลังไปประมาณ สิบสี่ วันเนาะ ในส่วนของการแชร์ location หรือแชร์ตำแหน่งนะครับ ก็สามารถที่จะแชร์ได้ตามปกติทั่วไปเลยนะครับ โดยเข้าไปที่สัญลักษณ์บวกนะครับ แล้วก็กดแชร์ตำแหน่งเลยครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนเนาะ แล้วก็กดแชร์ได้เลยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดหน้าจอไว้ก่อน การแจ้งเตือนก็มีการแจ้งเตือนตามปกติทั่วไปเลยนะครับ ถ้าเราเปิดแจ้งเตือนขณะที่หน้าจอพักอยู่นะครับ ไปเปิดการปลุกหน้าจอไว้ในการตั้งค่าการแจ้งเตือนของตัวเครื่องเนาะครับ แล้วก็การโทร โทรได้ปกติเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตนะครับฝั่งนี้นะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าไม่สามารถใช้บริการได้ เพราะว่าเราย้ายมาเครื่องใหม่แล้ว อันนี้กดลบออกก็ได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการโอนถ่ายแชทประวัติการแชทนะครับ ย้ำนะครับก็คือ สิบสี่ วันย้อนหลังเท่านั้น โอเคครับ ถ้าติดปัญหาอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ